วิธีเช็คไทม์ไลน์ในมือถือตัวเองง่ายๆเลยนะครับสำหรับมือถือ Android นะครับ ให้ทำตามนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ วิธีการก็คือเข้าไปตรง Google Map ครับสำหรับมือถือ Android นะครับสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นนะครับ เข้าไปตรง Google Map นะครับ แตะตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ Google Map นะครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วให้เรามาดูตรงขวามือข้างบนตรงนี้นะครับ ว่าจะว่าเป็นโปรไฟล์ของเราหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ถ้าใช่โปรไฟล์ของเรานะครับ ก็แตะเข้าไป แล้วก็แตะตรงไทม์ไลน์ของคุณตรงนี้นะครับ เขาจะบอกละเอียดมากเลยนะครับ เนี่ยครับว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับสำหรับวันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้ไปไหนนะครับ เรามาดูของเมื่อวานกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการบอกการเดินทาง สถานที่นะครับ ที่ว่าเคยไปมานะครับ แล้วก็เมืองนะครับ นี่นะครับ มีการบอกละเอียดมากเลยนะครับ อันนี้เป็นไทม์ไลน์ของผมเองล่าสุดนะครับ ที่ได้กลับต่างจังหวัดมานะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองครับ ลองไปเช็คกันดูนะครับ แต่เราต้องดูตรงโปรไฟล์ของเราก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับว่าเป็นใช่ของเราหรือเปล่านะครับ ง่ายๆครับสำหรับการเช็คไทม์ไลน์ของผู้ใช้โทรศัพท์มือถือ Android นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ